เบียร์กินอ้าวกินเลยนี่หว่า
ไปวางดอทให้หน่อย
นี่กูต้องจำผีตัวใหม่นะว่าไอ้ตัวดุๆนี่มีแบนชีตัวนึง
เออปกติมันจะหลอกก่อนแหละ ที่เราเจออะ
นี่แม่ง เล่นไม่หลอกเจอหน้ากูแม่ง
บางทีอะคือแบบเออมันก็จะหลอกลงก่อนแหละ
ตบกูกระบาลแยกไปเลย
ในที่สุดมันก็เจอของจริง
เออ โอ้ไม่ไม่ไปหลอกเบียร์เบียร์จะรัก
โดนไปแล้วไง ใช่เป็นชีปะวะ ว่าไงที่รักกรวบเลยอ่ะ
เออแล้วกูก็ตายไปเลยกูยืนข้างมึงอ่ะ
สี่องศาห้าองศาสามองศาเต็นท์เหลือง
ฝนมันตกเบียร์
แล้วที่อื่นกี่องศา
องศาตรงข้างเต็นท์ ล่า
ปิกนิก picnic area
โอ้
ล่าจริงว่ะ อ่ะไม่ได้ล่าหลอกหลอก
โห เบียร์
เออ ไหลหนักเลยกู
โอ๊ตหนึ่งดาว
ใช่เหรอวะ ใช่เหรอวะ เบียร์หนักบ่าปะ
ถ่ายตรงไหนอะ
ตรงกลางนั่นไงตรงตรง
ตรงกลางไงแคมป์ไฟตรงแคมป์ไฟเมื่อกี้
ตรงไฟอ่ะ
เออ
เออ
กูหนักบ่าเลย
แคมป์ไฟข้างมันข้างต้นไม้อ่ะ
อ้าวฝนตกก็จุดไฟได้เหรอ ไม่ค่อยสว่างไงเผาผีไปด้วยเลยเนี่ย
ไม่เจออะไรเลย
เบียร์เบียร์เบียร์ออกออกมาที่รถก่อนดิแป๊บนึงอ่าเบียร์อยู่ที่รถนะ มีเสียงดังที่ picnic area โอเคน่าอยู่แถวนั้นแหละ
ทำอะไรด้วยไม่รู้เอาอีเอไปจ่อได้เลย
เออทำซะแรงเลยทีเวกูไหนวะเอา
กราฟขึ้น
นี่แอเรียนี่มันตรงไหนอะข้างหลังเหรอ
เป็นเป็นฟ้าครับเป็นฟ้า อีเมสสามเป็นฟ้า โยนของกระจุยกระจุยเลย แม่งเขียนบัญชีมันชอบแม่งเขียน
คิดเป็นบัญชีอีกแล้วเหรอ
ว้าก็เดาไปงั้นแหละ
ไม่เห็นออกนะ
ถ้าตอนผมเข้าไปมันไม่ทำอะไรเลยพอเบียร์เข้าไปปุ๊บแม่งเล่นไม่หยุดเลยกูเลยสงสัย อ๋อมันเป็นโอนี้ป่ะโอนี้ก็เลือกเหยื่อเหมือนกัน ก็ยังเล่นอยู่
เล่นกับเหยื่อ
วิ่งไวเลยทีนี้ Play with your food
นั่นมันอาหาร
ไม่ก็ชื่อ skill ไว้ Play with your food อะ
นั่นมันอาหารเฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้ลุงถือกล้องเข้าไปในเต็นท์นั้นน่ะดิเต็นท์ฟ้า
อีเวสสามแป๊บหนึ่งนะ ไปเอาแท่งม่วงก่อน
หรือเอากล้องเพิ่มดีวะเอากล้องไปเพิ่มดีวะ
ผีรูดเต็นท์ล่า
หลอก
แน่ใจนะ
หลอก
เออหลอก ไอ้ห่าหลอกกูซะด้วย
เบียร์เอากล้องไปวางข้างในเต็นท์ฟ้าเขาเลยดิ
ว่ามันจะได้ไอ้ยี่กูยืนทับแม่งเขนอยู่ พอเห็นออบเหรอ
ไม่แน่ใจ
ไอ้เหี้ย
ล่า
ล่าจริงว่ะ ไม่น่ารอด
ลุงปิดลุงมันปิดม่าน
ผีเกิดตรงต้นไม้นี่หว่าเมื่อกี้ เสียงเกิดข้างๆเอาแต่มันก็อยู่ในโซนเดียวกันนะ ไม่น่าวัดได้
เดินไม่ช้าไม่เร็วเนอะ
ไม่น่ารอดกู รอดกูเนี่ย ยังหายใจอยู่
เริ่มล่าแล้ว
แอบตรงไหนเมื่อกี้
แอบในเต็นท์มันนี่แหละ
แต่เต็นท์ฟ้า แต่ข้างในเลยอ่ะปิดประตูทีหลังด้วย
ใช่ ใช่ ปิดประตูโชว์ด้วย และอะไรคือกูอายุเฮีย มึงก็กระทืบกูเลยเนี่ย ไปซีนคุณคุณวะ
พี่ก็ปีนเหรอ
เอ๊ะ
ป่าป่า
กูแค่คุยมึงก็โมโหกูขนาดนี้เลย
นี่เราอยู่ได้ช้อยอะไรยังเนี่ย
ยังว่าจะหา fingerprint dot orb
ใช่ดอทยังไม่มีใคร
เพราะว่าเมื่อกี้ลงแอบเต็นท์ฟ้าแต่ว่ามันเดินดิ่งจากต้นไม้มาหาเบียร์
What?
ตกลงเขาอยู่ตรงไหนอะ
เกิดตรงต้นไม้
เกิดตัวต้นไม้เมื่อกี้
เสียงตรงเลสเต็นแล้วอะเมื่อกี้
ใช่
สรุปเขาอยู่ไหนระวังถ้างั้นระวังต่อไปเราก็วางไม่รู้เรื่องไงมัน
ใครมันไปทำอะไรเกมเต็นท์วะทำไมเสียงขึ้นเสียงกูบั๊กไปเนี่ยผียังเดินอยู่ตรงเต็นท์ฟ้าเลยเดินผ่าน motion อยู่ อยู่ตรง picnic area ล่าเบียร์ล่าแล้ว เบียร์ถือธูปไปป่ะน่ะ
อยู่
โอเค
เบียร์ทำมือแบบอย่าเด้อมึงอย่าเด้อ
ไหนผีวะทำไมกูมองไม่เห็นมันไปไหนเลย
เนี่ยอยู่ตรงเต็นท์ฟ้าไง อ้อมไปข้างหลังเต็นท์ฟ้าแล้วอะ เลิกล่าแล้วเบียร์
ข้างหลังเต็นท์ฟ้า
ทำไมเขาเฮียน
ทำไมเขา ไม่ให้ช้อยอะไรเราเลยอะ
นั่นน่ะดิเขาเป็นใครวะ
มีพาราโบลิกด้วย quest
ปิดไฟทำไมเนี่ย
อยากไม้กางเขนเข้าไปข้างหลังเต็นท์ฟ้าหน่อย
เออผมเห็นด้วยเลยกำลังไป
เอากล้องไปวางนะพลอยด้วย
เพราะมันน่าไปอยู่แถวนั้นแหละ เอาไม้เขียนไปวาง แล้วทำไมผีไปรูดเต็นท์ม่วงวะ
ตกลงเขาอยู่ไหนเนี่ย
ปลูกลุงกระดูกอยู่ซ้ายมือลุงตรงที่ลุงเหยียบ
เมื่อกี้นี่ ไม่มี fingerprint ไม่มีหรือไม่ออกวะ
เอา
เขายังไม่ให้อะไรเลยพลอยคือเขาจะล่าอย่างเดียวเลย
เออเขาจะเอาเดียวเลย กระดูกอยู่ไหนนะ อ่ะ
ตรง
ผี
เขาเกิดจากหลังเต็นท์ฟ้า
ผีล่าเบียร์
เนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้คือตรงไหนอะเบียร์
เบียร์อยู่ข้างนอก
อ้าว
ใช่อยู่ข้างหลังเต็นท์ฟ้า
เดี๋ยวเบียร์อยู่ข้างนอกแล้วมันล่าใครอ่ะ
อ้าว
ทุกคนอยู่ห้อง
เออไม่มีใครอยู่ในบ้านเนี่ย
ทุกคนอยู่ข้างนอกหมดเลย เอ้า what
อ้าว
what the fuck
ล่ายาวด้วยนะไม่หยุดด้วย
เออ
โอ้ยดีนะรอบนี้กูไม่ได้ไปแอบ
อะไรวะ
อะไรวะแล้วเมื่อกี้เขาเกิดตรงไหนนะพลอย
หลัง
ตรงหลังเต็นท์ฟ้า
หลังเต็นท์ฟ้า
เกิดคือเกิดข้างหลังเลยใช่ไหม
ใช่เขาเลี้ยวออกมาจากข้างหลังอะข้างหลังกล้องเนี้ยกล้องที่ลุงอยู่เนี่ย
ใช่ตรงเนี้ยแหละ
เดี๋ยวนะแล้วมึงไม่โดนแมงเขนยังไงตรงนี้มีแมงเขน
เขามาข้างหลังไงเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้เลยไง
วัดอยู่ไหนกันแน่วะเนี่ย
จากจอดที่เบียร์วางไว้เมื่อกี้
อ๋ออยู่ตรงเอาไซด์เหรอเออว่ะอยู่ตรงเอาไซด์จริงด้วย
ลองอยู่ข้างนอกก่อนเบียร์ไม่แน่ใจว่ามันจะล่าลงไหม
ทำไมมันถึงว่าไม่มีคนอยู่อ่ะงง
เมื่อกี้เบียร์คือกำลังจะกำลังจะเดินเข้าประตูไงแล้วประตูมันปิดดันเบียร์ออกมา
งงเหมือนกัน ผมมายืนอยู่ข้างนอกฟังแล้วก็เลยไปเอาของไปเพิ่มอยู่ดีมันก็ปิดประตูขังขังกูไว้ข้างนอกเฉย โอเคยังอยู่ที่เดิมอยู่ อยู่เอาไซด์เดี๋ยวทั้งนั้นนะ เอออะไรวะ ล่า
อ่ะโอเคไม่ใช่บัญชี
ตัวเขาอยู่ไหน
นี่เกิดเกิดเกิดเอาไซด์จริงๆ
เออต้องย้ายกล้อง เอากล้องไปเพิ่มไม่ต้องย้ายก็ได้
ไปเดินไวเดินไวชิบหายเลย
แล้วทำไมอยู่ดีไวขึ้นอ่ะ
ตายวะ ตายตายตาย
ไม่เห็นไหมเมื่อกี้เขาเดินช้านะที่เราดูกันรอบแรกอ่ะ
เห็นเห็น
ไม่น่ารอด
ลุงลาก่อน
ลาใครกูยังไม่ตาย เลิกล่ายัง
เลเวนแนนเหรอ ใช่ป่ะพลอย
เลิกล่ายัง
เดี๋ยวขอดูก่อนมันออกมายัง มันเลิกล่าแล้วเราไม่เห็นตอนที่มันไม่เห็นลุงอ่ะ
แล้วอะไรคืออยู่ดีสับตีนแตกวิ่งหากูเนี่ย
ตอนแรกที่เราอยู่ข้างนอกดูกันสามคนอ่ะเขาเดินช้านะแต่ไม่ช้าขนาด Revenant แน่นอน
เดี๋ยวเขาไปตรงที่แอบแล้วก็ดูนะว่ามันเดินช้าเดินเร็วพลอย
ไม่ไม่ ว่า ผมว่าไม่ใช่ Revenant ตัวเนี้ย
ว่าเบียร์เบียร์เจจาตอนที่เราดูกันสามคนเนี่ย
ใช่
ปัญหาคือปัญหาคือ
เขาเดินเขาเดินเขาเดินช้าแต่ไม่ได้ช้าอย่างอย่าง Revenant
ปัญหาคือตอนเนี้ยธูปหมดแล้ว ไม่
แต่ตอนนี้พอกำลังเพ่งเล็งไปอีกตัวหนึ่ง
ตัวอะไรครับ
ทวิน
What เออน่าสนใจอยู่นะ
มันเดินต่างกันเลยนะไอ้สองไอ้สองตัวที่เราเห็นสามคนกับไอ้ตัวเมื่อกี้
อยู่หน้าเต็นท์
มันคนละเรื่องกันเลยนะ
ผีเดินผ่านมาแค่หน้าเต็นท์ฟ้าแต่มันไม่โดนแมงเขนได้ไงอ่ะ
เฮ้ยไม่เห็นกดออกปะ
เห็น
กดออกกดออก
ไม่มีทวินแล้วทั้งนั้นน่ะ
แล้วใครอ่ะ
เออนั่นน่ะดิ
เลเวนแนน เหรอ
ไม่ใช่ Revenant ถ้าเป็น Revenant นั่นต้องไวกว่านี้ผมบอกเลย ตัวเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ไม่ใช่ Revenant แน่ๆ
อยู่ดีมันเดินเร็วขึ้น
ใช่นะเมื่อกี้
เมื่อกี้ที่ลุงเปลวปะ
เปรี้ยว
ไรจูอะ
เปรี้ยวแล้วยังเดิน เปรี้ยวแล้วยังเดินไวอยู่เลยตัวเมื่อกี้ถ้าเป็น Revenant โดนเปรี้ยวมันไอ้นี่แล้วมันจะหาคนไม่เจอแล้วมันก็จะเดินช้าไปเลย
ไรจูอะ
เอาดอกไปวางก่อนตอนเนี้ยอย่าเพิ่งเดาอะไรกันเลยเอาดอกไปวางก่อน
เดี๋ยวรอมันล่าสักรอบก่อน
เออลองมันล่าสักรอบก่อน ทำขยับอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ขยับไปเดี๋ยวตายห่าฟรีแล้วตอนนี้ไม่มีธูปเหลือแล้วด้วย
ว่ามีที่เบรกก้านหนึ่ง
ไม่ผมใช้ไปอันหนึ่งเลย
อ่าฮะเบรกใช้ไปสองแล้ว
แล้วก็ เออ ก็ต้องเหลือเบียร์ไว้คุ้มครองตัวเอง เดี๋ยวผมเอาของมาช่วยเซตตอนมันเลิกล่า
หรือมันล็อกลุงมันล่าลุงวะไม่ใช่ รอบแรก
ยังเดินผ่านยังเดินผ่านชั่นตรงเต็นท์ฟ้าอยู่นะข้างหลังอ่ะมันอยู่มันอยู่เอาไซด์แน่ๆตอนเนี้ย เนี่ยเดินผ่านอยู่เลย ผ่าน motion ตรงเต็นท์ฟ้าเต็นท์เต็นท์เต็นท์ตรงห้องสูงข้างๆกดออกพอเจอตรงไหนนะเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ
เอ่อหลังจากที่เราดูดูก็ดูกันสามคนน่ะได้เอาเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าไปอะไรเพิ่มปะ
เพิ่ม
ดอทเข้าไปไงพอดอทเข้าไปวาง
ผมเอาอันนี้เข้าไป
เป็นไปได้ไหมว่าเขาเร็วขึ้นจากเครื่องใช้ไฟฟ้าเรา
ไม่แน่ใจแฮะ อันเนี้ยงง
ลุงลุงโยนไฟฉายเข้ามาอีกเยอะๆเลย
โอเคโอเคเบียร์เบียร์พูดจริงนะ
อ่า
แต่เขาต้องมี อี เอฟ ห้าแต่พลอยไม่พลอยไม่ค่อยเห็นกราฟที่แบบว่าสูงสูงอ่ะ
ใช่
แล้วก็ DOTS ไม่ได้วางโซนเขาไงเราเลยไม่รู้ว่าเขามี DOTS หรือเปล่า แล้วทำไมเขาไม่ล่า
แล้วไม่ล่าตอนแล้วไม่ล่า
มีการยอดการยอดแหลนมันด้วยอ๋อไม่ใช่ไง
แล้วไม่ล่าตอนกูอยู่คนเดียวอะ
ทำไมเขาไม่ล่า ล่าแล้ว
อาเบียร์ไม่เป็นไรจูคือเดินไวมากนะผมบอกให้ตอนเนี้ยไปฉายให้ในในบ้านเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เดินช้ากว่าเมื่อกี้ลุงเห็นไหม
ไหนวะ
ทางเต็นท์ที่ลุงอยู่เมื่อกี้
เนี่ยเดินช้ากว่าเมื่อกี้
เออเดินเช้ามาตอนเจอผมอีกอะ
ต่อไปเขาจะจุดเขาจะเดินออกไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเดินเดินเดินมาเลยเดินมาเลยเดี๋ยวมันจะเลิกล่าซะก่อน
อ้าวมันเลิกล่าแล้ว
อ้าว
เรื่องจริงครับมันเลิกล่าแล้ว
งั้นเดี๋ยวเบียร์รอให้มันล่าอีกรอบ
ไม่เอาของไปเซตก่อนไม่เกิดตรงไหนนะเมื่อกี้มันเกิดตรงไหน
ที่เดิมหลังเต็นท์ฟ้า
อ้าวแต่พอเห็นไอ้นี่ไอ้นี่โค้ดออกไปดิ
ถ้าเห็นโค้ดออกเราจะไม่ดู
เอาก็อยู่
DOTS เหรอ
เออว่ะ
DOTS มันก็แบบอาจจะเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่ไรจูก็ได้ไง
แบบนี้เอาดอทไปสองอันเลยอันนี้ไม่ต้องวางอะ กระเถิบเข้าไปหน่อยนะ
แต่ออกปัญหาไปแล้วนะตรงข้างหลังอ่ะ
อืม
ลุงได้ยินไหมที่เบียร์ได้ยินป่ะ
ไม่ทันแล้วว่ามันล่าแล้วกูตาย แต่ถ้ามันพุ่งมาเราก็เตรียมตัวตายเลยนะ มาแล้วไม่ใช่ได้ไปไหน
ไม่ใช่อ่ะ
เบียเบียเป้ลยัง
แล้ว
ไม่ใช่เลยไปไหนตัวเนี้ย
โอ้ย
เมื่อกี้เป็นเป็นการบ้าเป็นการจะพูดใช่เป็นจะพูดใช่
แล้ว เดินทะลุมันมาเลย
ตัวนี้ยากมากเลย
โอเคโอเค
เลิกล่าแล้วเหรอ
เลิกล่าแล้วแหละเพราะว่าเอ้ยยัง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 
ยัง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  เขาเดินไวมากเลยเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ไวดิไม่ได้ไวขนาดไรจู
ไม่ ไม่ไม่ไวเท่า Revenant ไม่ไวเท่าไรจู
ไวไม่เท่าสักรอบด้วยที่สำคัญ
เออเร็วไม่เท่ากันสักหรอก
ถ้ามีทวินกูต่อทวินไปแล้วเนี่ย
อืม
ถ้างั้นเรานับตาม YouTube ที่เขาดูไม่ได้หรอกนะว่าผีมันจะเดิน เท่ากันอ่ะ
ใช่นับไม่ได้
เลิกล่าแล้วลุง
แต่ผีตัวเดียวกันเลยเนี่ยล่าสองรอบมันเดินไม่เท่ากันเลยสองรอบสามรอบ
ตอนเจอผมมาเดินไวมากเลย พลอยก็เห็นเหมือนที่ผมเห็นใช่ไหม หรือเปล่าวะหรือกูเห็นคนเดียววะ
หักคอเบียร์หักคอเบียร์แบบไม่ลังเลเลยอะ เดินตรงแบบตรงแดวมาเลยอะ
เอาจริงๆป่ะ ถ้าแบบเนี้ยถ้าคิดที่เหี้ยเลยนะมันก็มีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ
ตัวอะไรครับ
ฮันตูไง ที่จะเดินใน map เดียวแล้ว เดินไม่เท่ากันซึ่งถ้าเราคิดในแง่แบบ
เออว่ะ
เหี้ยๆก็คือมันอาจจะย้ายที่ไปย้ายที่มา
อ๋อแล้วเป็น
แล้วซ่อนฟีด
อัน รอบ freezing เหลือเหลือเหลืออะไรวะ fingerprint ที่หาไม่ได้ เออเออเป็นไม่ได้เป็นไม่ได้ เป็นไม่ได้
คืออันอันอันเนี้ยเอาแค่ตามหลักฐานที่เราคิดว่าเอ้ยมันตัวอะไรมันจะเดินไม่เท่ากันได้วะใช่ไหม ก็จะมี Revenant ที่ไม่เท่ากันแน่นอนเห็นหน้าจะเร็ว
แต่ตัวตัวเมื่อกี้
อันตู่ที่จะที่จะเร็วช้าตามสถานที่เย็นและร้อน
เออ
เออ ไรจูก็คือจะเร็วเสมอกันถ้าเกิดว่ามีของเพิ่มเข้ามาเป็นของใช้ไฟฟ้า
อืม
เออกับอีกตัวก็ก็ทะเยอ่ะถ้าเกิดว่าแบบว่าเออตอนแรกๆก็จะ speed speed มากๆ ตอนหลังก็จะไม่อยากล่าอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อันนี้ก็แต่ทะเยไม่น่าใช่ไง
เออผมว่าทะเยไม่ใช่ทะเยน่าจะเข้าเป็นคนเอาเลย
ส่วน Revenant นะเพราะว่าไม่ใช่แน่เพราะว่าไม่มีการพุ่งหาใครเลยแต่แค่เดินช้าเดินเร็วไม่เหมือนกัน
อืม พลอยเอาตัวอะไร
พลอยเอาบัญชี
อืม
อาจจะฉีกไปเลยนะแต่พลอยเอาบัญชี
ผมเอาผมเอาคู่ปรับผมนะ น้องแหม แหม เพราะว่าไฟมันปิดไงไฟมันปิดอยู่ทุกที่อาจจะชอบล่าตอนมืดๆอันนี้ก็เดาไปเรื่อย
เบียร์บัญชี
ก็เดาไปเถอะเพราะว่ามันมัน choice มันเหลือเยอะมากเลย
อืมน้อยเหลือเยอะมากกูยังหาอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำตอนเนี้ย
แค่งงมากกว่าทำไมเดินไม่เท่ากันแล้วกูไม่ได้ตาฝาดคนเดียวไงคือทุกคน
เฮ้ย
เบียร์สงสัยเลยวันนั้นนะเพราะว่ามันเกิด
กำลังดูอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยว
แต่ละทีมันไกลมากเลย
เบียร์หยิบอุปกรณ์แล้วปาได้ด้วยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่เบียร์นะ
โยไก่
ฮะ ตัวอะไรนะ
โยไค
โย ไก่
โยไก่เดินไม่เท่ากันได้ด้วยเหรอวะ
โอเค